ผมเชื่อว่าคนไทยที่ชื่นชอบกีฬาโดยเฉพาะวอลเล่ย์บอล คงไม่มีใครไม่รู้จักโค้ชอ๊อดเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกรนะครับ เพราะว่าโค้ชอ๊อดนั้นน่ะเป็นนักกีฬาวอลเล่ย์บอลทีมชาติไทยตั้งแต่สมัยก่อนนู้น และตอนหลังก็เป็นผู้ที่สร้างทีมวอลเล่ย์บอลหญิงให้แข็งแกร่งและมาได้ไกลมากๆอย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้นะครับ หลายๆท่านก็คงจะทราบประวัติของโค้ชอ๊อดกันดีอยู่แล้วนะครับ หรือถ้าไม่ทราบก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับ โค้ชอ๊อดเนี่ยเป็นคนโคราชนะครับ ชื่นชอบวอลเล่ย์บอลมาตั้งแต่เด็กๆ ฝึกฝนจนเป็นนักกีฬาของโรงเรียน เป็นนักกีฬาของมหาวิทยาลัย ได้เป็นทีมชาติ ได้ไปแข่งในนามทีมชาติหลายต่อหลายครั้ง และก็มาเป็นผู้ฝึกสอนและสร้างทีมวอลเล่ย์บอลหญิงอย่างที่เราทราบกันดีนะครับ คราวนี้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซีเกมที่ผ่านมานะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับโค้ชอ๊อดเลยนะครับ เพียงแต่ว่ามันมีจุดเชื่อมโยงกันเล็กน้อย ซึ่งผมจะขอเล่าสั้นๆนะครับ ในช่วงนั้นเนี่ยมีการโต้ตอบกันไปมาระหว่างกองเชียร์โซเชียลของไทยและกองเชียร์ปากแจ๋วของประเทศเจ้าภาพกันหนักมากนะครับ มีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับ เรื่องของการ import นักกีฬาต่างประเทศเข้าไปยกทีมเลย ตอนนั้นน่ะเถียงกันเยอะมากเลย ผมก็พูดเรื่องนี้แล้วก็พูดว่าถ้าพวกคุณอาศัยทางลัดแบบนี้เพื่อหวังแค่เหรียญทอง เอาไว้ขิงกับประเทศอื่นๆ แต่ว่าละเลยการพัฒนานักกีฬาในประเทศเนี่ยไม่สนใจพวกเขา มันก็คงไปไม่ถึงไหน พวกคุณควรสร้างนักกีฬาตั้งแต่เด็กๆ อายุไม่เยอะ แล้วค่อยๆให้พวกเขาเติบโต อาจต้องใช้เวลา แต่ถ้าทำแบบนี้มันจะตอบแทนพวกคุณด้วยศักดิ์ศรีและความภาคภูมิใจ เนี่ยผมก็พูดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วมันเกี่ยวข้องกับโค้ชอ๊อดยังไงล่ะ ย้อนกลับไปนิดนึงนะครับ จากประวัติของโค้ชอ๊อดคือโค้ชอ๊อดเป็นคนโคราชใช่ไหมครับ โค้ชอ๊อดเนี่ยเรียนที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัย <coughs> ผมจะบอกว่าผมเองก็เป็นคนโคราชและเรียนที่โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยเช่นกัน <laughs> เพียงแต่ว่าโค้ชอ๊อดนั้นนะครับ เป็นเด็กรส อันนี้เป็นชื่อย่อของโรงเรียนเรานะครับ โค้ชอ๊อดเรียนรุ่น 80 ส่วนผมนั้นเป็นรุ่นที่ 85 จะต่างกัน 5 ปีนะครับ โรงเรียนราชสีมาวิทยาลัยนี้นะครับ จะอยู่ออกมานอกตัวจังหวัดประมาณ 7 กิโลเมตร สมัยนั้นการเดินทางค่อนข้างลำบากนะครับ มีรถเมล์สายเดียว โอ้โห กว่าจะมาแต่ละคัน ห้อยโหนกันตัวเลงตัวเลงนะครับ โอ้โห ใครเป็นเด็กราชสีมาจำได้ก็มาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับ ส่วนถ้าใครไม่ได้ขึ้นรถเมล์ก็มักจะขี่จักรยานหรือมอเตอร์ไซค์มาเรียนกัน ผมก็เคยขี่จักรยานอยู่ช่วงหนึ่งนะครับ โอ้โห ก็ประมาณ 5-6 กิโลนะครับ โอ้โห เหนื่อยมาก แล้วถ้าใครมาเช้าๆได้เนี่ย แสดงว่าต้องตื่นเช้ามากๆเลย สมัยนั้นน่ะ ตอนที่ผมเข้าเรียนที่ ราชสีมาใหม่ๆนะครับ เป็นเด็กม.1 ม.2 เนี่ยกำลังอ้อๆเลยนะครับ เป็นเด็กดีมาก ตื่นเช้ามาก มาถึงโรงเรียนแต่เช้าเลยนะครับ แต่ว่า ผมว่าผมตื่นเช้าแล้วนะ ยังมีคนตื่นเช้ากว่าผมอีก แล้วผมก็เห็นคนเนี้ยทุกวันเลยอะเป็นรุ่นพี่คนหนึ่งนะครับ แกจะอยู่ที่สนามวอลเล่ย์บอลหน้าตึกฝ่ายปกครองนะครับ อยู่ทุกเช้าเลย พี่เขาฝึกวอลเล่ย์บอลเนี่ย ฝึกแบบทุกเช้าเลยที่ผมเห็นน่ะ ฝึกกระโดดตบมั่ง ฝึกนั่นฝึกนี่อะไรของเขาไปตามเรื่องนะครับ ผมแบบเห็นหน้าก็จำได้เลยนะครับ แล้วพี่เขาฝึกตั้งแต่เช้าแบบนี้ทุกๆวันเลยนะครับ ก่อนที่นักเรียนคนอื่นๆจะมากันเยอะนะครับ เพราะว่าสนามวอลเล่ย์บอลนี้นะครับ จะใช้เป็นที่ยืนเข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้ากันด้วย ก็คือพอใกล้ถึงเวลาใช่ไหม นักเรียนก็จะมากันเยอะก็จะซ้อมไม่ได้ แปลว่าพี่เขาต้องมาซ้อมแต่เช้ามากๆเลย ผมเห็นพี่คนนี้นะครับ เกือบทุกวันเลย ซึ่งก็ไม่ยากที่จะรู้ชื่อพี่เขานะครับ เพราะว่าพี่เขาเนี่ยโดดเด่นมากนะครับ ในช่วงนั้นนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ จะมีนักกีฬาเด่นๆอยู่2คนนะครับ คือพี่กัมปนาทอั้งสูงเนินนะครับ ใครจำได้บ้างเอ่ย <laughs> แล้วก็พี่คนนี้แหละครับ แกชื่อว่าเกียรติพงษ์รัชตะเกรียงไกร แต่ก็เสียดายนะครับที่ผมเรียนอยู่ได้ไม่นานพี่เขาก็เรียนจบแล้วก็ไปศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยนะครับ แต่ว่าในไม่กี่ปีต่อมานะครับ ชื่อของพี่เขาก็ปรากฏให้เห็นในข่าวกีฬาเรื่อยๆนะครับ ทั้งใน หนังสือพิมพ์ที่ข่าวกีฬาหรือว่าในทีวีนะครับ โอ้เห็นชื่อพี่เขานี่ก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเคยเจอพี่เขาไง โอ้ยเด็กบ้านนอกเห็นคนรู้จักเห็นคนที่เคยเห็น แบบในข่าวในอะไรก็จะตื่นเต้นนะเนาะ แหละ แล้วก็พี่เขาก็อยู่ในข่าวเรื่อยๆนะครับ และเมื่อเวลาผ่านไปพี่เขาก็ไม่ได้เล่นกีฬาต่อแล้ว แต่พี่เขาก็แปลงร่างนะครับ โดยใช้แขนมาถูๆกัน แล้วก็แปลงร่างเป็นฮีโร่ที่ชื่อว่าโค้ชอ๊อดที่สร้างความภาคภูมิใจอย่างมากมายให้กับวงการวอลเล่ย์บอลของไทยนะครับ นั่นแหละครับโค้ชอ๊อดเขาเริ่มจากจุดเล็กๆจากเด็กคนหนึ่งนะครับที่รักการเล่นวอลเล่ย์บอลมากทุ่มเทมากๆฝึกฝนมานะบากบั่นมากๆต้องไปโรงเรียนเช้ากว่าคนอื่นๆเพื่อมีเวลาฝึกซ้อมวอลเล่ย์บอลก่อนที่คนอื่นจะมากันจนฝึกซ้อมไม่ได้นะครับ นี่แหละครับสิ่งที่ยิ่งใหญ่เนี่ยครับจะเกิดขึ้นได้เราต้องสร้างจากสิ่งเล็กๆก่อนนะครับดังเช่นสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าโค้ชอ๊อด